เมื่อใจเริ่มเข้าใจชีวิต เพราะโลกมันยาก คนข้างๆจึงสำคัญ ชีวิตบางครั้งก็เหมือนการเดินทางที่ไม่มีแผนที่ เราเริ่มต้นด้วยความหวัง เต็มไปด้วยพลัง แต่ระหว่างทางเราพบความสับสน เจ็บปวด และคำถามมากมาย จนวันหนึ่ง เมื่อหัวใจเริ่มเหนื่อยน้อยลง เราเริ่มเห็นบางสิ่งที่ต่างออกไป เรารู้ว่าชีวิตไม่ได้ต้องเข้าใจทุกอย่าง แต่แค่ยอมให้มันเป็น คืนนี้เต่าน้อยอยากชวนเธอมาเดินทางด้วยกันอีกครั้ง ผ่านบทเรียนเล็กๆของชีวิต เพื่อค้นพบว่า แท้จริงแล้ว หัวใจเราเข้าใจชีวิตอยู่เสมอ เพียงแต่ที่ผ่านมาเราอาจยังไม่เคยฟังมันจริงๆ
ชีวิตไม่ได้ต้องสมบูรณ์แบบ แค่เข้าใจ ชีวิตของเรามักเต็มไปด้วยความคาดหวัง เราถูกสอนให้ตั้งเป้า ให้สำเร็จ ให้ไปต่อ จนบางครั้งเราลืมถามตัวเองว่า แล้วเรามีความสุขระหว่างทางไหม หลายครั้งเรารู้สึกพ่ายแพ้เพราะสิ่งที่คิดไว้ไม่เป็นอย่างหวัง แต่ความจริงคือ ชีวิตไม่เคยต้องสมบูรณ์แบบ มันแค่ต้องมีความหมายสำหรับหัวใจเรา เมื่อหัวใจเริ่มเข้าใจชีวิต เราจะรู้ว่า ความผิดหวังไม่ได้มาทำลายเรา แต่มาสอนให้เรารู้จักคุณค่าของความพยายาม ความเสียใจไม่ได้ทำให้เราหมดหวัง แต่มาเปิดทางให้เราเข้าใจความสุขในแบบใหม่ เต่าน้อยเคยเห็นคนมากมายที่ผ่านพายุ บางคนร้องไห้จนหมดแรง บางคนเงียบจนไม่มีน้ำตา แต่สุดท้ายทุกคนล้วนค้นพบว่า พายุนั้นไม่ได้มาเพื่อทำลายเรา แต่มาเพื่อล้างตาให้เราเห็นท้องฟ้าอีกครั้ง เมื่อใจเราเข้าใจว่า ชีวิตไม่ได้ต้องดีทุกวัน เราจะเริ่มมีความอดทนต่อความไม่แน่นอน เราจะมองความล้มเหลวเป็นเพียงบทเรียน และจะเริ่มขอบคุณทุกวันที่ยังได้หายใจ เพราะบางครั้งการมีชีวิตอยู่เฉยๆ ก็เป็นความกล้าหาญที่สุดของวันนั้นแล้ว เต่าน้อยอยากบอกว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่เราใช้มันอย่างอ่อนโยนกับตัวเอง นั่นก็คือความเข้าใจชีวิตในแบบที่สวยงามที่สุด
ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อสอนบางอย่างเสมอ
เราทุกคนต่างมีคำถามว่าทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน คำถามนั้นมักเกิดขึ้นในวันที่เราท้อแท้ หรือรู้สึกไม่ยุติธรรม แต่เมื่อเวลาผ่านไป หัวใจจะเริ่มเข้าใจว่า ไม่มีเหตุการณ์ใดในชีวิตเกิดขึ้นโดยไร้ความหมาย แม้แต่ความเจ็บก็มีหน้าที่ของมัน ความผิดพลาดสอนเราเรื่องสติ การจากลาสอนเราเรื่องการรักอย่างไม่ยึดติด และความเหงาสอนเราเรื่องการอยู่กับตัวเอง เต่าน้อยเชื่อว่า ทุกเหตุการณ์ล้วนเป็นครู เพียงแต่บางครูใจดี และบางครูก็เข้มงวด พอเราเริ่มมองชีวิตแบบนี้ เราจะหยุดโกรธชะตา และเริ่มขอบคุณสิ่งที่เคยทำให้เราร้องไห้ เพราะในทุกน้ำตามีเมล็ดพันธุ์แห่งการเติบโตซ่อนอยู่ และในทุกครั้งที่เราผ่านไปได้ เราจะพบว่าเราไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป หัวใจที่เข้าใจชีวิตจะไม่ถามว่าทำไมต้องเจ็บ แต่มันจะพูดว่า ขอบคุณที่ยังได้เรียนรู้ การเข้าใจชีวิตไม่ได้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น แต่มันทำให้เราสงบขึ้น เราจะหยุดไล่ตามคำตอบ แล้วเริ่มมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่ เพราะบางครั้งการได้อยู่ในปัจจุบันและพูดเบาๆว่า ฉันโอเค ก็คือความเข้าใจที่ลึกซึ้งในชีวิตแล้ว
เมื่อใจสงบ ชีวิตจะค่อยๆ สวยงามเอง ชีวิตอาจไม่ได้เปลี่ยน เพราะเราพยายามเข้าใจมัน แต่มันเริ่มเปลี่ยนเมื่อเรายอมอยู่กับมันอย่างสงบ เมื่อใจเราไม่เร่ง ไม่ต้าน ไม่หนี เราจะเริ่มเห็นความงามในสิ่งธรรมดา เสียงลมที่เคยไม่สังเกต กลับกลายเป็นเสียงดนตรี แดดยามเช้าที่เคยเฉยๆ กลับอุ่นขึ้นกว่าที่เคย เมื่อใจสงบ เราจะมองเห็นชีวิตอย่างอ่อนโยน เราจะเห็นว่าทุกคนล้วนกำลังเรียนรู้ ทุกคนล้วนพลาด และทุกคนล้วนพยายามอยู่เหมือนกัน เราจะเริ่มให้อภัยมากขึ้น เข้าใจมากขึ้น และรักมากขึ้น โดยไม่ต้องมีเหตุผล เพราะหัวใจที่เข้าใจชีวิตจะไม่อยากเปลี่ยนโลก แต่มันจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแสงเล็กๆ ที่ส่องทางให้คนอื่นเห็นความหวัง เต่าน้อยอยากบอกว่า เมื่อใจเธอเริ่มเข้าใจชีวิต เธอจะไม่อยากหนีจากมันอีกเลย แต่จะอยากอยู่กับมัน เรียนรู้จากมัน และยิ้มให้กับทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา เพราะในที่สุดแล้ว ชีวิตไม่ได้ต้องสมบูรณ์ แค่เรารู้สึกขอบคุณที่ได้มีชีวิต ก็เพียงพอแล้ว
เมื่อใจเราเริ่มเข้าใจชีวิต เราจะไม่รีบไขว่คว้าความสุข แต่จะค่อยๆเดินไปกับชีวิตด้วยใจที่มั่นคง คืนนี้เต่าน้อยอยากฝากไว้ว่า ชีวิตไม่เคยใจร้ายกับใคร มันเพียงใช้วิธีของมัน สอนให้เรารักและเข้าใจมากขึ้น
ไม่ว่าเธอจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิตจำไว้นะ เธอกำลังเติบโตอยู่เสมอ แม้ตอนนี้จะยังไม่เห็นผล แต่หัวใจที่เข้าใจ จะพาเธอไปไกลกว่าที่คิด ขอให้คืนนี้เธอได้พักและยิ้มให้ตัวเองเบาๆ เพราะแค่ยังอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเธอชนะแล้ว เต่าน้อยจะอยู่ตรงนี้เสมอ เพราะโลกมันยาก คนข้างๆ จึงสำคัญ